ครับสวัสดีครับหมอธัญวัจน์หมอผ่าตัดไทรอยด์นะครับวันนี้นะครับหมอก็จะมาพูดเกี่ยวกับ concept ในการรักษามะเร็งไทรอยด์นะครับสั้นๆง่ายๆอย่างรวดเร็วไปอย่างไวนะครับ ก็คือ1นะครับถ้าเป็นมะเร็งไทรอยด์นะครับสิ่งที่เราทำในปัจจุบันนี้ก็คือวิธีที่นิยมที่สุดก็คือการผ่าตัดนะครับ เราก็จะผ่าตัดไทรอยด์ข้างที่เป็นมะเร็งไทรอยด์ออกนะครับ เป็นอย่างน้อยนะฮะหมอใช้คำว่าเป็นอย่างน้อยนะครับ โดยที่มีเทรนด์ใหม่เข้ามาแทรกนะครับคือเทรนด์ใหม่เข้ามาคือยิงคลื่นไมโครเวฟทำลายมะเร็งไทรอยด์นะฮะแต่ตัวหมอเองยังไม่ได้ใช้นะครับตัวหมอเองเนี่ยถ้าเจอมะเร็งไทรอยด์หมอยังผ่าตัดทุกเคสอยู่นะครับยังไม่ได้ยิงคลื่นไมโครเวฟนะครับแต่ที่ต่างประเทศก็จะเป็นเทรนด์การยิงคลื่นไมโครเวฟแล้วนะครับ สำหรับการรักษามะเร็งไทรอยด์ถามว่าทำไมหมอถึงตอบว่าตัดอย่างน้อยข้างที่เป็นมะเร็งนะครับเพราะว่า อย่างนี้ฮะ เทรนด์ในปัจจุบันเนี่ยมันก็จะค่อยๆเปลี่ยนไปนะครับก็คือเปลี่ยนไปเป็นแนวการผ่าตัดไทรอยด์ ให้น้อยลงนะครับถ้ายิ่งเป็นมะเร็งข้างเดียวเนี่ยแล้วก้อนเล็กๆเนี่ยเขาก็ตัดแค่ข้างนั้นข้างเดียวไม่ต้องตัดสองข้างเหมือนสมัยอดีตอีกแล้วนะครับ นะฮะอันนี้อันที่หนึ่งนะครับอันที่หนึ่งคือผ่าตัดให้เรียบร้อยนะครับไม่ว่าจะเป็นการผ่าตัดข้างเดียวหรือสองข้างก็ได้นะครับตัดยังไงก็ได้ให้เรียบร้อยให้เกลี้ยงเกลานะครับอันนี้คือ concept ข้อที่1 concept ข้อที่2นะครับก็คือการรักษามะเร็งไทรอยด์เนี่ยเราก็จะกลืนแร่หลังการผ่าตัดนะครับสำหรับการกลืนแร่เนี่ยจะทำได้เฉพาะคนไข้ที่ตัดไทรอยด์สองข้างเท่านั้นเองนะครับถ้าตัดไทรอยด์เพียงแค่ข้างเดียวเนี่ยเราจะกลืนแร่ไม่ได้แล้วนะครับ ก็คือกลืนแร่รักษามะเร็งไทรอยด์หลังการผ่าตัดนะครับถามว่าเรากลืนทำไมนะฮะเรากลืนเนี่ยเพื่อไปเก็บส่วนที่เหลือทั้งหมด มะเร็งไทรอยด์อาจจะไปแอบซ่อนที่ปอดที่ตรงกระดูกอะไรเล็กๆน้อยๆเนี่ยแร่เขาไวมากนะครับแร่เขาจะวิ่งไปทำลายให้หมดเลยเพราะฉะนั้นคนที่กลัวมะเร็งไทรอยด์มากๆอยากจะให้แร่ทำงานด้วยต้องตัดไทรอยด์ทั้งสองข้างนะครับถึงจะ รักษามะเร็งไทรอยด์ได้เรียบร้อยดีนะครับโดยการใช้แร่ช่วยนะครับ แต่ถ้าคนไข้ที่เป็นน้อยๆตัดข้างเดียวก็เพียงพออยู่นะครับอันนี้ขึ้นกับดุลพินิจของคุณหมอที่ดูแลว่าเราจะต้องตัดกี่ข้างนะครับ อันที่3นะครับการรักษามะเร็งไทรอยด์เนี่ยสิ่งเคล็ดลับที่สำคัญคือการทานฮอร์โมน นะครับให้ได้ค่า TSH ที่เหมาะสมนะครับหลังการผ่าตัดมะเร็งไทรอยด์ไปนะครับถามว่าค่า TSH ที่เหมาะสมคืออะไรนะครับถ้าเราเป็นมะเร็งไทรอยด์เล็กน้อยมากๆเป็นความเสี่ยงต่ำเราก็จะคีปเราก็จะรักษาค่า TSH อยู่ประมาณ 0.5 ถึง 2 นะครับแต่ถ้าเราเป็นมะเร็งไทรอยด์แบบความเสี่ยงปานกลางนะครับเราก็จะรักษา TSH ได้ 0.1 ถึง 0.5 นะครับแต่ถ้าเราเป็นมะเร็งไทรอยด์แบบรุนแรงมากมีการแพร่กระจายไปต่อมน้ำเหลืองมีการลุกลามไปที่อื่นนะครับมีการกระจายไปปอดไปกระดูกเราจะรักษาค่า TSH ให้น้อยกว่า 0.1 นะครับโดยการทานฮอร์โมนเยอะๆนะฮะยิ่งทานฮอร์โมนเนี่ยค่า TSH ยิ่งต่ำก็จะยิ่งกันมะเร็งการกลับมาได้ดีนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้คือ3 concept สำหรับการรักษามะเร็งไทรอยด์ให้เรียบร้อยนะครับ ก็สำหรับใครนะครับที่ต้องการปรึกษาหมอเรื่องมะเร็งไทรอยด์เป็นมะเร็งไทรอยด์ต้องการผ่าตัดไทรอยด์สามารถติดต่อหมอมาได้ที่เพจผ่าตัดไทรอยด์หรือไทรแมนคลินิกนะครับหมอยินดีให้คำปรึกษาครับวันนี้ก็สวัสดีครับ